โอเคครับครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะฮะและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ ผมพูดถึงการอัดพลาสติกกันนะครับการอัดพลาสติกคือลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่ตามมาจากใน YouTube หรือ Facebook อะไรสักอย่างนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าในช่องของ YouTube ของเรานะครับ เห็นพระนะครับวิธีการเลี่ยมหมายถึงรายละเอียดต่างๆของแต่ละกรอบนะแล้วเขาก็ตามเข้ามาที่ร้านนะผมก็เลยเสนอพิมพ์นี้ไปวิธีการอัดพลาสติกแบบระฆังคว่ำนะครับก็เอาตัวอย่างให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะว่าก็มีแบบนี้แต่ค่อนข้างเปลืองทองหน่อยนะปกติเราจะทำเป็นสามเหลี่ยมนะทรงซุ้มโค้งๆ หรือสามเหลี่ยมตรงๆนะฮะ แต่พอ เป็นลักษณะนี้ก็ แบบดูเขาไม่ได้เกี่ยงที่น้ำหนักทองนะผมก็เลยเสนอไปแบบนี้ค่อนข้าง สวยไปอีกแบบนะครับเพราะเคยทำระฆังคว่ำไปนะครับก็ เจ๋งนะฮะก็เขาชอบนะเป็นลักษณะแบบนี้นะระฆัง ก็ พอเขาชอบก็เลย พอไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนักทรงนี้ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือประซุ้มนะที่เขาเห็นลายเขาชอบหน้ายักษ์ที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ลายแข้งสิงข้างๆแล้วก็พญานาคลงมาแล้วเป็นแผ่นสามเหลี่ยมแกะลายแบบนี้ ไม่เกี่ยงน้ำหนักจริงๆเขาอยากได้ประมาณ3สลึงแต่อันนี้ทำได้เต็มที่อยู่ที่กรอบทองอย่างนี้อยู่ที่ 8.47 กรัมก็2สลึงกว่าๆนี่ก็เต็มที่อยู่แล้ว คือถ้าอัดพลาสติกให้มันดูกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้มันจะดูอึดอัดและเถอะทะนะก็อย่างนี้ก็เข้ารูปพอดีนะ ก็ประมาณห่วงข้างๆสามลอนติดไข่ปลามารีเรื่อยนะฮะ ข้างหลังก็เป็นลายกระหนกแล้วก็คลื่นข้างหลังเป็นข้างล่างเป็นถาดเป็นฐานนะครับจุนทรายแล้วก็ปาดให้มันเป็นฐานนะครับ ทรงนี้ผมว่าผมชอบที่สุดแล้วสำหรับช่วงหลังๆสำหรับการอัดพลาสติกแบบนี้นะถ้าไม่ วอรี่เรื่องทองนะ ออกมาก็จะเต็มพอดีพอดีนะแปลกตา เป็นการอัดพลาสติกที่เขาไม่ค่อยทำกันสักเท่าไหร่นะ ตัวพระนะฮะตัวพระเป็น หลวงพ่อโสธรนะฮะโสธรรูปหล่อ80ปีกรมตำรวจนะเนื้อเงินนะ เนื้อเงินแต่เขาออกซิเดชันและสีก็จะแบบไปเปลี่ยนไปตามธรรมชาตินะไม่ได้ทำความสะอาดพระอะไรนะ ลูกค้าบอกไม่ต้องไปทำอะไรกับพระนะก็จะออกมาเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้เลยนะผมว่าสวยดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้ครับเท่ดี 2 สลึงนิดๆนะฮะ ถ้าไม่เกี่ยงน้ำหนักนี่แจ่มเลยประมาณนี้ ก็ท่านใดสนใจลักษณะงานแบบนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ช่องทางติดต่อก็เป็น LINE แอดของ ที่ผมขึ้นไว้ต้นคลิปนะฮะด้านล่างซ้ายนะครับ สแกนแล้วเข้ามาคุยกันได้หรือช่องทางอื่นๆนะมาโทรศัพท์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทักเข้ามาคุยได้เช่นกันนะครับผม ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับองค์นี้อยู่หลังคลิปหรือคลิปแยกนะครับแต่ถ้าดูเป็นตัวเนื้อพระผมแนะนำให้ดูเป็นคลิปแบบนี้จะดีกว่าจะเห็นภาพพระชัดกว่านะครับ เพราะผม ตอนแรกผมปิดไฟนะมันก็จะทึบกว่านี้นะแต่พอผมเปิดไฟฝั่งหนึ่งเข้ามามันจะเห็นทรงกรอบตัวเนื้อพระได้ชัดกว่านะ ลูกค้าจะดูก็พอดวิดีโอแล้วก็ดูนะครับผมว่าชัดแจ๋วเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ครับผมสวัสดีครับ